นะครับอันนี้คือตอนที่เราถอดนะท่านผู้ชมนะเสียบเห็นไหมฮะมีล็อกกดจับกดนะครับ ดึง นี่ก็คือลักษณะของการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับท่านผู้ชมเอาละนะครับนี่คือขั้นตอนที่เราใช้ ตัวหัว nozzle สำหรับที่ร่องกระเบื้อง นะครับตามซอกมุมสกปรกต่างๆนะครับหรือในส่วนของตัว nozzle ที่ว่านะครับพวกนี้ นะครับอันนี้คือตัวที่เราถอดได้ทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับเป็นหัว nozzle นะครับอันนี้เป็นปลายหัว ด้านหนึ่งแล้วก็นี่เป็นตัว main ของมันนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกับอุปกรณ์ตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งสำหรับพื้นที่กว้างนะครับเช่นอะไรบ้างครับพื้นกระเบื้องเหมือนกันนะฮะพื้นปาเก้พื้นพรมซึ่งสามารถใช้ได้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเนี่ยผมมารู้จักกับอุปกรณ์ตัวนี้ก่อนท่านผู้ชมเนี่ย ตัวนี้เป็นหัวแปรงขนาดใหญ่ มีขนแปรงเห็นไหมฮะมีตัวรู nozzle นะครับหลายรู ซึ่งมีแรงดันนะครับตัวนี้สำคัญก็คือถ้าเป็นขนแข็งประมาณนี้ใช้กับพื้นแข็งแต่ถ้าเป็นพื้นพรมนะครับผมแนะนำว่า เราจะมีตัวผ้า ที่ให้มากับตัวเครื่อง เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์หรือเป็นผ้าขนหนูเป็นผ้าที่สะอาดนะครับและถ้าเป็นผ้าสีขาวก็ดีก็คือจะมองเห็นสิ่งสกปรกได้ให้วางไปธรรมดาอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับท่านผู้ชม หัวแปรงนะครับ เราวางลงไปในพื้นที่ประมาณนี้ มีปุ่มกดเห็นไหมฮะ ตัวนี้นะครับ ที่ผมให้ท่านผู้ชมด้วยดูอะไรครับก็คือ เป็นเรื่องของการใส่ นะครับเป็นเรื่องของการสอดตัวนี้เข้าไป นะครับ เราใส่ผ้านะครับฝั่งนี้ ใส่ผ้า เข้าไปนะครับฝั่งนี้ เช่นเดียวกันฝั่งนี้ครับกดนะครับใส่ผ้าเข้าไป กดนะครับ มันจะมีตัวหนีบลักษณะของมันตัวหนีบปลายผ้าตัวนี้นะครับ กดเข้าไปอย่างนี้ ปลายผ้านี้นะครับเราก็จับเข้ามา กดนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป ลักษณะของตัวหัวฉีดก็จะผ่านการป้องกันไม่ให้ขนแปรงที่ไป ขีดข่วนนะครับเกิดริ้วรอยได้ ลักษณะของการใช้งานตัวนี้ยังใช้ไม่ได้ท่านผู้ชม เราจะต้องใช้ตัวข้อต่อตัวเดียวกันตัวนี้เองฮะเห็นไหมตัวนี้นะครับดึงออกมาจากหัวสามเหลี่ยม นะครับเวลาดึงนะครับดูนะดีนะฮะ ใส่แบบนี้เวลาใช้งานมันอยู่แบบนี้แต่เวลาดึงกดลงแบบนี้ดึงนะครับ เวลาใส่ก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมใส่เหมือนกันนะครับเราก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ ใส่ไปหมุนขึ้นเห็นไหมฮะ นี่คือสภาพของหัวแปรงขนาดใหญ่ที่ใช้งานก็จะคู่กับตัวด้าม นี่ฮะด้ามต่อความยาวนี่ฮะ ดูดีนะครับวางให้ตรง นี่คือด้ามต่อความยาว ใช้กับพื้นนะครับที่เป็นพื้นพรม ตัวนี้เป็นตัวเมนของมันเลยนะครับเราก็เสียบ นะครับเสียบลงไปตรงๆนะครับมีตัวล็อกสังเกตได้ยินเสียงนะฮะ เห็นไหมท่านผู้ชม นี่คือสภาพที่เราพร้อมใช้งาน โอเคนะครับเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างๆของตัวเครื่องท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ นะครับ จะมีตั้งแต่ตัวกรวยนะครับ มีตั้งแต่ตัวผง ลดตะกรันในหม้อต้ม นะครับมีหัวฉีดสำหรับทำความสะอาดกระจกมีหัวฉีดตามซอกมุม มีหัวฉีดเป็นขนแปรงแข็งนะครับตามซอกมีหัวสามเหลี่ยมนะครับมีผ้าไมโครไฟเบอร์มาให้ นะครับแล้วก็มีตัว ถุงสปันบอลใช้ใส่อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ นะครับ ตามมาด้วยอะไรครับก็คือ ในส่วนของ คู่มือนะครับที่ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วล่ะเมื่อสักครู่ มาดูครับผมจะพาไปดูวิธีการใช้จริงๆเลยตั้งแต่เริ่มต้นรู้จักตัวเครื่องมือ รู้จักอุปกรณ์เข้าใจถึงประโยชน์ก็คือการทำความสะอาดโดยใช้ไอน้ำไม่ใช้เคมีท่านผู้ชมพลังงานไอน้ำจากการต้มด้วยระบบไฟฟ้า นะครับอุณหภูมิตัวนี้นะครับอยู่ประมาณ 2,300 วัตต์นะครับใช้ไฟ single phase ไฟบ้านเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างๆท่านผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับได้รู้จักแล้วผมไปดูวิธีการใช้กันเลยครับมาดูที่ตัวเครื่องครับ ที่ตัวเครื่องท่านผู้ชมดูนะฮะ จะมีตั้งแต่ตัว สวิตช์ นะครับมีตัวบอก ไฟเข้ากำลังทำให้เกิดความร้อนอุณหภูมิพร้อมสีเขียวตัวสีแดงน้ำหมดตัวฝาเป็นตัวเติมน้ำนะครับตัวนี้หมุนตามปกติเดี๋ยวผมจะไปสู่ขั้นตอนการเติมน้ำตัวนี้ตัวปรับ pressure เดี๋ยวสักครู่หนึ่งท่านผู้ชมจะได้เห็น เอาล่ะนะครับตัวเครื่องตอนนี้ตัวน้ำยังไม่มีน้ำที่เติมเป็นน้ำสะอาดท่านผู้ชมก็คือใช้ประมาณ 1.6 ลิตรผมกดลงไปก่อนนะครับกดแล้วหมุนซ้ายหมุนทวนเข็มเพื่ออะไรครับเพื่อเปิดฝาเห็นไหมท่านผู้ชมเอาละ ดึงขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกดูดีนะฮะ เห็นไหมครับดูเฟืองนะฮะ นี่คือลักษณะของการทำงานเป็น safety valve ถ้าอุณหภูมิสูงตัวนี้มีแรงดันปุ๊บเวลาเราหมุนออกหมุนไม่ออกนะครับอย่าฝืนก็ปล่อยอุณหภูมิต่ำลง ท่านผู้ชมนะครับต่อไปนะครับเรื่องของน้ำนะครับที่บอกว่าเราเติมประมาณ 1.5 ลิตร ตัวนี้เป็นตัวรองนะครับตัวนี้เป็นตัว บีเกอร์นะครับตัวบีเกอร์ตัวนี้ประมาณ 500 ml น้ำนะครับเป็นน้ำสะอาดบริสุทธิ์ที่เรามี นะครับเป็นน้ำที่น้ำกรองน้ำประปาใช้ได้ นะครับ เราเติมลงไปประมาณ3ถ้วยหรือประมาณครึ่ง ประมาณลิตรครึ่ง นะครับ ในการเติมน้ำนะครับ1ลิตรครึ่งจะใช้งานถ้าเปรียบเสมือนทำความสะอาดรถเก๋ง1คันรถตู้นะครับก็1คันก็สามารถที่จะเติมน้ำครั้งเดียว นะครับสามารถเติมน้ำครั้งเดียว ก็คือประมาณลิตรครึ่ง นะครับ นะครับ อีกถ้วยหนึ่งนะครับ ก็ประมาณอีก ครึ่งลิตร โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม